หน้ามน นฤพลพรทวีนะ ฝากไว้ตรงนี้ได้ชมสำหรับการแสดงในบทของประยง ลูกชายของหลวงราชเสนา ลูกหัวแก้วหัวแหวนแฟนๆให้กำลังใจ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจกันนะ ยี่สิบพรเพชรอยู่วัดอินทารามครับกับการแสดงของพรเทพพรทวีกัน อนุโมทนาบุญกันไปที่เรียบร้อยก็มาชมการแสดงกันต่อ ลูกนี้ก็มีลิเกดังให้ชมครับดวงเกล้าลุงท่าเออลุงเข้าลูกก็แก่และขออภัย เป็นกำลังใจกับงานบุญกุศลของวัดบางจากเรา
โอ๊ย ก็มัวแต่ไปมองไอ้คนใส่แว่นนะเจีย หันไม่ดีล่อตะหน้าเขียวไปแล้ว อันนิ้งแนงนิ้งแนงให้หน่อยเตี้ย ง่วงอะเตี้ยเมื่อคืนเล่นลิเกกลับไปไม่นอนซะหรอกเล่นไพ่มันต้องไม่ดีเลย อีกทีเตี้ย ประยงหนุ่ม หน้า อนาถเนอ เสียงดีซะด้วยไอ้ดอกทอง เกิดในทายาทของผู้ดี นิสัยของประยงนี้ เป็นคนขี้ขาดเงอตาขาว ฉันไปเที่ยวเล่นมาจนเหนื่อยอ่อนกลับมาบ้านฉันเลยนอนเหยียดยาว
บุคคลขยัน
แกนั่งละมั้งถ้านอน
ประจำหมู่บ้าน ได้เวลาเกกามทศรถนอนซะแล้วท่านผู้ชม
ทำไมบ้านเงียบอย่างนี้ บอกเขาจะยงมาดูแลบ้านช่อง หุงข้าวหุงปลาแล้วทำไมเงียบจังเลยยงเอ้ย ยง ยง ไม่มี ในครัวก็ไม่มีอยู่ห้องน้ำมั้งยงเอ้ย ยง ทางนี้ก็ไม่มี แล้วมันไปไหนของมัน สงสัยอยู่ในห้องนอนเจ้ายง อ้าวอ้าวไอ้ยง นั่นดูตายแล้ว อับอายขายหน้าเขาหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง ดูดูไอ้ยงมันขี้เกียจมันขี้เกียจความขี้เกียจหลังยาวของมัน ปวดต้องฉี่ <laughs> มันอั้นฉี่มันอั้นฉี่ไม่ยอมลุกไปฉี่ดูมันดูมัน <laughs> จะลองดีกับพ่อเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเห็นดีกัน เออมึงนะมึงนะขี้เกียจนัก ไม่ยอมลุกไปฉี่แหละอั้นฉี่นั่นอันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่เดี๋ยวถ้ามึงเอ้ยมึงเอ้ยมึง แน่ หลบได้อีก <laughs> เฮ้ยอาสู้ แน่สู้สู้ นั่น อะไรวะ เฮ้ย แม่งเฮ้ยกันไหนดูสิ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องฉันเข้าใจผิด ฉันคิดว่ามันอั้นฉี่ไม่ยอมลุกไปฉี่โอ้มันใจบุญนะเนี่ยนอนหลับมันยังพนมมือแต้เลยเออเฮ้ย ยง แน่ มีกี่เอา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 เกาเกาเกา นั่น ยังไม่รู้สึก ไอ้ ยง
ช่วยด้วยแล้วพ่อแม่มึงไฟไหม้ตายห่าหมดแล้ว
ยังไม่ตายยืนอยู่นี่
อยู่ทำไมเล่า
อยู่หรอ จัดการนี่แหละ ไอ้ยง
พ่อ เรียกทำไมแต่เช้าเนี่ย
มึงดูที่ตะวัน ตะวันขึ้นถึงไหนแล้วมึงจะมานอนตื่นสายยังไงเนี่ยนอนกินบ้านกินเมืองมึงรู้หรือเปล่า
แล้วแกจะเรียกข้าทำไมเล่า
ก็ต้องเรียกที่มีเรื่องจะมาคุยด้วย
มีเรื่องไปไปโรงพักแล้วพ่อ
ไม่ใช่เรื่องแบบนั้น เรื่องที่จะมาบอกกับเจ้ายงลูกพ่อ
มีเรื่องอะไรก็พูดมาเจ้า
ฟังให้ดีนะ เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง
เล่ามาเลย เดี๋ยวมาพ่อ
ชื่อยงเรียกได้เรียกไอ้ขวด
ขอบคุณคุณป้าฮะ ขอบคุณคุณน้านะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณใส่นะฮะ
ตัวอย่างก็มีนะไงพวกแกเนี่ย
อะไรล่ะ
ก็ไม่เห็นยังไงแล้ว เรียกทำไมเล่ามาเลย
เมื่อเช้านี้พ่อไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเวียงน่านฟังให้ดีพ่อจะเล่าให้ฟัง ตอนที่พ่อไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเวียงน่านพระองค์ท่านตอนนี้ก็รู้สึกว่าประชวรหนัก รัตนบัลลังก์วังหลวงนั้นไม่รู้จะมอบให้กับราชบุตรฝ่ายไหน ระหว่างอลิมานกับอัจฉริยาพระองค์ก็ตัดสินพระทัยไม่รู้จะทำอย่างไรปรึกษาหมู่อมาตย์ราชมนตรีน้อยใหญ่ว่าจะทำอย่างไรดีเพราะตอนนี้ก่อนที่พระองค์จะมอบอ้าวอ้าวเออเอออ้าวไอ้ยง
พ่อแม่มึงไฟไหม้ตายห่าหมดแล ว
โอ้โหหลับน้ำลายยืดเลยมึงเนาะ
อะไรเล่า
เมื่อกี้ที่พ่อพูดไปรู้ไหมว่าอะไร
ก็ฟังอยู่เนี่ย
พูดว่ายังไง
เล่าใหม่เตี้ย
มึงไปไปไปบ้วนปากล้างหน้าให้ตาแจ้งก่อนเร็ว
เรียก
ไปเร็วเร็ว
ไม่ทันแล้วตรงนี้
เอาเอาเอาไปทำอะไรวะเนี่ย เอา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 เฮ้ย ยอก แล้วไปฉี่หัว ที่นอนแบบมันอยู่มันไหลมาเปียกเหม็นหมดแล้ว
เหม็นข้าก็เหม็นของข้าคนเดียวแกมาเหม็นข้าเลยยังไงล่ะพ่อ
เอา ไปล้างหน้าล้างตาก่อนบ้วนปากเดี๋ยวมาคุยกัน
อยากให้ล้างก็ไปเอามาดิ
เอาอะไร
น้ำอ่ะ
อ้าวอ้าว ไอยง
อะไร
ใช่ใครอ่ะ
อ้าวก็อยู่กันสองคนไม่ใช้แกจะใช้หมาที่ไหนอะพ่อ
นี่มึงกล้าใช้พ่อ
ก็ใช้พ่อดิ
ไปเอาน้ำไปมึงอ่ะ
ไปเอาน้ำอ่ะ
เอออยู่กันสองคน รอเดี๋ยว
ใช้นิดใช้หน่อยเนี่ยบนจังไอ้หาย
เสียงอะไรวะ
ข้าน่ะเคยนอนตื่นสาย
เออจริงด้วย
มีพ่อว่ายากลูกก็ปากเปียกปากแฉะเนี่ยนะแม่
คำนี้พ่อจะต้องพูด
แล้วแกไม่พูดแล้ว
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ถ้ารู้ว่าโตมาแล้วดื้อเงี้ยเอาขี้เถ้ายัดปากให้กายห่ากับเด็กก็พ่อข้าเนี่ย
พูดมากพูดมากรีบล้างหน้าบ้วนปากเลยเดี๋ยวจะคุยกันหน่อย มีเรื่องจะคุยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเอามาจากไหนเนี่ย
ก็เนี่ยในบ้านเรานี่แหละจะเอาที่ไหนล่ะ บ้วนปากล้างหน้า อะไรวะ พูดไปสิ พะโถ โอ้โหฟังตั้งนานเอ้ยแล้วไปบวชทิ้งเดี๋ยวก็ทำลักน้ำตายเอ้ยลูกชายคนเดียวด้วยโอ้โกรธเอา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 หาอะไรไม่ได้เอาบวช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 ซะก่อน มึง บวชเลย
พ่อ
อ้าวทำไม
แกเอาแก้วมาได้ยังไงเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
แก้วเนี่ยมาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ตักน้ำ
โอ้ยตักน้ำกินแล้วแกมาให้ข้าบ้วนปากมันจะสกปรกไหมเนี่ย
สกปรกก็กลัววะจะสำลักน้ำตาย
แล้วเอามาได้ยังไงสกปรกใช้ไม่ได้เรื่องเลยเอาไปเก็บเลย
โอ้โห น่าจะส่งไปอยู่นู่นวัดโบสถ์ดอนพรหมนู่นนะ ก็แม่ แม่ชาววัดโบสถ์ดอนพรหมนู่นเหรือไปวะ
ไป ไปดิ อยู่ทำไม
ฟังให้ดีนะ ตอนนี้พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรอะมีเรื่องอะไรอีกอะพ่อ
อ่าพ่อต้องการจะให้เจ้านั้น ไปเป็นรั้วของชาติ
โอ้โหพ่อนี่แหมถ้าไม่ติดว่าแกเป็นพ่อข้านะจะให้กลิ้งเลย
ทำไม
ข้าเป็นคนของข้าดีๆแกคิดยังไงจะให้ข้าไปเป็นรั้ว
อ้าว
ไปยืนตากแดดตากลมดีไม่ดีตำลึงพันข้าทำยังไงอะ
ฮะ
และแถวนี้นะขี้เมาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเมาแล้วมาเยี่ยวรถข้าทำไงอะพ่อ
ไอ้โยงนี่มึงเข้าใจว่ายังไงเนี่ย
ก็แกจะให้ข้าไปเป็นรั้ว
ไม่ใช่รั้วล้อมบ้านหรือว่ารั้วล้อมวัดแบบนั้น
แล้วรั้วอะไรพ่อ
คำพังเพยของโบราณเขาว่าประเทศเป็นบ้านทหารนี่คือรั้วไปเป็นทหาร
โอ้โหถ้าเป็นทหารข้ายิ่งไม่ไปใหญ่เลยพ่อแต่เขาฆ่ากันตายบึ้มบึ้มบึ้มแกก็ไปข้าไม่ไปหรอก
ไม่ ไม่ได้เราเป็นลูกผู้ชายต้องรับใช้ชาติ
ปะโถแกก็รู้ว่าข้ามีฝีไม้ลายมือที่ไหนแล้วไม่เคยเลยสู้กับใครเนี่ย
ไม่มีพี่มือสู้กับคน
ไม่มีหรอก
อ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อสอนให้
แน่ คนบอกไม่เป็นยังจะบังคับให้ไปอีกดูเหอะแม่ ข้าเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะตื่นเช้ามานะไม่เคยได้เจอพ่อเลยไม่รู้ว่าไปรับราชการหรือไปไหน ข้าเองก็อยู่ในบ้านทำไม่งานนะ
เอา
ว้ายพ่อแม่มึงไปไม่ตายห่าหมดแล้ว
ไอโย หยิบมีดขึ้นมาหยิบมีดขึ้นมาเดี๋ยวพ่อจะสอนให้
หยิบทำไมอ่ะ
อ่ะสู้กับพ่อไง
หยิบ ทำไมเคยสู้อ่ะพ่อ
หยิบมีดอะไรอย่างนั้นแล้วกำให้มันแน่นๆสิกำแน่นๆหน่อย
ยังไงแล้ว
นี่กำด้ามมีดแบบนี้นี่
กำนี้
เออด้ามมีดเลยสองมือเลยสองมือนี่กำให้แน่นเลย
แล้วไง
จ้องมาที่พ่อ คิดว่าพ่อน่ะเป็นศัตรูคนหนึ่ง เงื้อให้สุดแรงเกิด ฟันมาที่ร่างพ่อนี่
ฮะ
เออ
ไม่จะดีเหรอพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อจะรับเอง
เดี๋ยวมันจะพลาดนะจี
เฮ้ยไม่เป็นไรฟันมาเลย
ถ้าพลาดจะมาเคืองกันนะ
ไม่เคือง
เอาละ บังคับดีนะเดี๋ยวจะฟันให้หัวมอนผ่าครึ่งเลยกระดูเนี่ย ไม่เคืองแน่นะ
พูด ไม่เคือง
เอาเอาเอาได้
สองมือกำให้แน่น
อย่าเคืองนะ
ไม่เคืองไม่เคือง จ้องมาที่พ่อ คิดว่าพ่อน่ะเป็นศัตรูเออจ้องมาเลยเดี๋ยวพ่อจะรับเอง พ่อนี่จบมาจากพุทธไทยสวรรค์แห่งอโยธยาโว้ย นี่นี่นี่ ฟันมาเลยเดี๋ยวพ่อรับเอง จ้าจ้าจ้าจะเป็นหนังจีนไงจ้า เทพให้ไปอยู่โน่นสาลีโขโน่น รู้จักทั้งนั้นแหละแต่เขาไม่รู้จักกูแล้วทุกคนที่กูเอ่ยอะ แน่ มึงทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย มึงจะถางไร่ถางพงกองพงมึงจะถางนาหรือไงฟันมันต้องมีทีมีท่าเดี๋ยววะเนี่ยการ ลบดาบเห็นไหมสำนักพุทธไทยสวรรค์
ข้าเป็นที่ไหนแล้วพ่อ
อ่ะไม่เป็นเดี๋ยวพ่อจะสอนให้รำดาบก่อน ค่อยฟันบนสี่ข้างล่างสอง
นี่คือร่างสอง
แล้วก็รำเออ ต่อสู้กับศัตรูไง
ผมไม่เป็นก็บังคับ เฮ้ยพ่อแกก็อายุป่านนี้แล้วยังซอยคล่องอยู่เลย
ไปเกี่ยวอะไรก็ยุ่งวะ
เรานึกว่าแก่แล้วจะไม่มีแรงนะเตี้ย
เอ้ยมีทั้งนั้นแหละ
เอานะ
แน่แน่ซอยเก่งด้วยเนี่ย ถึงว่าซอย ชาวสามซุกนั่งหัวเราะกันไปแล้ว นั่งหน้าด้วย ทำสวย แทงไหม ทำให้มันสวยๆต้องมีการกล่อมตัว ต้องมีการกล่อมเวลาแทงต้องกล่อม อ้าวกล่อมตัวค่ะ
ทำไมต้องแทงและกล่อมด้วยอ่ะ
อ้าวความ สวยงามความ
เขาเรียกว่าอดรนทนไม่ได้ก็ทำตามใจผู้เป็นพ่อ เกรงจะถูกดุ แต่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันล่องลอยไปไหนต่อไหนแล้ว พอจังหวะมันเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นก็นึกถึงสิเขาแห่หน้ากันยังไงเริ่มหนีพ่อไปลำป้อม เยอะ น่ะไม่หล่อลอยหน้าลอยตานึกถึงใครต่อใครทั่วไปหมด
ให้มึงรำเพลงดาบเพลงทวนนี่มึงรำกองยาวมึงจะไปบวชนาคหรือไง
ไม่เอาละแกอยากทำอะไรแกทำอะไรข้าไปละ
จะไปไหน
นอน
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงก็จะไปอยู่เนี่ย
วันนี้ถ้าหากมึงไม่ไปเป็นทหาร เดี๋ยวพ่อจะตีมึงอยู่เนี่ย
ก็เข้ามาดีมาจะตีก็เข้ามามา
ยงนี่มึงจะสู้พ่อ
จะวิ่ง
มึงจะวิ่งหนีไม่พ้น
พ่อ ย่าพ่อ ช่วยด้วยตำรวจตำรวจอยู่ไหนช่วยด้วยแล้ว ช่วยด้วย